มาสาธิตวิธีการทำลาเต้อาร์ตแบบง่ายๆด้วยตัวคุณเองนะคะ ง่ายๆเลยอุปกรณ์มี pitcher ใส่นมนะคะ แล้วก็จะมีกาแฟ ที่เราทำชงสำเร็จรูปไว้แล้วนะคะ แล้วก็แต่งหน้าด้วย ช็อกโกช็อกโก้นะคะอ่ะเรามาดูวิธีทำกันเลย การทำฟองนมนะคะ ง่ายๆเลย เราก็จะมีที่ตีฟองนมนะคะ อ่ะเราตีลงไปเลยค่ะ ตีให้ขึ้นฟูนะคะ จะเห็นได้ว่าฟองมันจะฟูขึ้นมานะคะ สังเกตดูได้ เนี่ยค่ะ สังเกตดูนะคะ เราก็ตีไปเรื่อยๆให้ฟองมันนุ่มขึ้นนะคะ มันจะได้ได้รสชาติอรรถรสของกาแฟที่อร่อยมากขึ้น เมื่อเราได้ฟองครีมที่นุ่มพอเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตได้เลยว่าจะมีฟอง เราใช้ช้อนคนดูจะฟองค่อนข้างหนานะคะ อ่า เราก็จะมาเท เทกาแฟ เทนมที่เรา ทำฟองให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงในกาแฟที่เราเตรียมไว้ นี่ค่ะ เทเลย อ่า เห็นไหมคะ จะเห็นได้ว่าจะมีฟองนมขึ้นมานะคะ จากนั้นเรามาแต่งหน้าด้วยช็อกโก้นะคะ โรยเลยค่ะ เอาแบบง่ายๆนะคะ ก็คือทำเป็นวงกลม นะคะ หนึ่งวง แล้วก็อีกวงหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นลายง่ายๆที่ทำกันเองได้เลยนะคะ อ่า จะเห็นได้ว่าเรามีสองวงนะคะ จากนั้น ใช้อุปกรณ์คือ ไม้ ปลายแหลมนะคะ ทิ่มลงไปสักประมาณเท่านี้นะคะ ลงไปเลย ที่ตรงกลาง ลากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ลากให้เกิดเป็นมุมเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือลายที่ยังไม่ละเอียดพอ เราอยากได้ลายที่ละเอียดนิดนึงนะคะ เราก็ เพิ่มการ เมื่อกี้เราลากออกใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็จะลากเข้า สังเกตได้เลยนะคะว่ากาแฟของเราเนี่ย มันก็จะกลายเป็นดอกไม้ที่สวยมากขึ้นนะคะ หรือถ้าจะให้ละเอียดมากขึ้นอีก เราก็สามารถ ลากได้อีก นะคะ นี่ ตัดขอบอันไหนที่อยากให้รู้สึกว่า ไม่ซ้อนมากขึ้น นี่ค่ะ เราก็จะได้ กาแฟที่สวยงาม ดังนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ